ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กันในเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว คราวนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่มีน้องๆ Request กันเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ โดยเป็นเรื่องของ Mandrake สิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าหายากมากๆเลยละค่ะ เราสามารถพบมันได้เฉพาะใน biome ทุ่งหญ้าสีเขียวอ่อนในสภาพเป็นหัวหัวคล้ายกับหัวไชเท้าปักอยู่บนพื้นดินแบบนี้เลย ประเด็นคือในหนึ่ง World จะสุ่ม spawn Mandrake แค่ สองถึงห้า ตัวเท่านั้น ซึ่งมักจะอยู่ในบริเวณแถวๆเดียวกันซะส่วนใหญ่ ถ้าเรากดดึงมันขึ้นมาจากดินในตอนเย็นหรือว่าในตอนกลางคืนเนี่ยตัวมันจะกลายสภาพเป็น Mandrake มีชีวิต เอช พี ยี่สิบ point วิ่งตามเราไปทั่วเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตก พาดูหนอนเนี่ยก็ยังได้เลยนะคะ แต่ก็ตามแบบมีระยะห่างเหมือนกับคล้ายๆพวกหมูนะคะ แถมยังส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวายต่างหาก ถ้าเราเผลอไปตี Mandrake เนี่ยมันก็จะไม่วิ่งหนีเราเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นๆนะคะ ก็เลยไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเออมันจะวิ่งหนีหายไปจนเราหาไม่เจอนะคะ พอขึ้นเช้าวันใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะฝังตัวเองลงในดินจุดที่อยู่ณปัจจุบัน กลายสภาพเป็นตอนก่อนถูกดึงออกมา ในกรณีที่เราดึงมันออกมาจากดินในตอนเช้าเนี่ยมันจะตายกลายเป็นไอเทม Mandrake ไร้ชีวิตที่จัดอยู่ในประเภทพืชผักทันทีนะคะ ซึ่งแปลว่าถ้าเราจะนำ Mandrake มาใช้งานเนี่ยดึงในตอนเช้าจะปลอดภัยที่สุด เพราะว่ามันดึงแล้วมันได้เป็นไอเทมมาใช้เลยไง ไม่ต้องเสี่ยงพามันไปตะลอนตะลอนที่ไหนอะนะ แล้วเราก็จะไปฝังดินปลูกใหม่หรือว่าปลูกเพิ่มไม่ได้ด้วยนะ มันถึงได้กลายเป็นไอเทมที่หายากมากๆสมคำร่ำลือนี่แหละ ความดีความงามคือหมูที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกใช่ไหมทุกคนก็รู้กันดีนะคะ มันเนี่ยจะไม่ยอมกิน Mandrake บนพื้นทั้งในสภาพฝังรากและสภาพที่ตายกลายเป็นไอเทมแล้ว ยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะวิ่งเอาไปป้อนให้ที่ปากมันเลยทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหมูขโมยกิน Mandrake ทั้งต้นหายไปฟรีๆนะคะ แต่ว่าตัวที่ยังต้องระวังอยู่ก็คือไก่ที่จะกิน Mandrake ตายบนพื้น ยกเว้น Mandrake เป็นๆในดินนะคะ ที่พวกมันไม่กิน ก็เลยต้องระวังเวลาที่เผลอวาง Mandrake ทิ้งไว้แถวฟาร์มเบอร์รี่กันด้วยเนาะ รวมถึงเพนกวินแล้วก็หมูปีศาจก็จะมีพฤติกรรมกิน Mandrake ตายบนพื้น แต่ว่าไม่กิน Mandrake เป็นๆเหมือนกับไก่ด้วยนะ ถ้าสัตว์กิน Mandrake ก็จะโดนเอฟเฟกต์หลับขั้นต้นประมาณ สิบ วินาที รวมถึงตัวละครแล้วก็สิ่งมีชีวิตไกลๆด้วย อ้าวแล้วถ้าเป็นตัวละครกินเองล่ะจะเป็นยังไงสำหรับ Mandrake สดนะคะ กินแล้วเพิ่ม เอช พี หกสิบ point และค่าความหิว เจ็ดสิบห้า point ไม่มีวันเน่าเสีย กินแล้วมีเอฟเฟกต์พิเศษคือทำให้ทั้งคนกินแล้วก็สิ่งมีชีวิตบริเวณรอบๆตัวนะคะ ติดสถานะหลับประมาณ สิบหก วินาที อันนี้คือรวม action หาวแล้วก็ action ตื่นแล้วนะ แล้วก็ติดสถานะง่วงนอนเดินช้าต่ออีกประมาณ สิบ วินาที ส่วน Mandrake ย่างไฟนะคะ กินแล้วเพิ่ม เอช พี หนึ่งร้อย point และค่าความหิว หนึ่งร้อยห้าสิบ point อันนี้ก็ไม่มีวันเน่าเสียเหมือนกัน แล้วก็มีเอฟเฟกต์เดียวกันกับการกิน Mandrake สดเลย จะบอกว่านอกจากการกินเปล่าๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเอา Mandrake ไปย่างไฟ ก็จะทำให้คนย่างแล้วก็สิ่งมีชีวิตรอบๆหลับด้วยเอฟเฟกต์เดียวกันด้วยนะ แต่ถ้าเราเนี่ยเอาไปปรุงอาหารเป็นซุป Mandrake ด้วย Mandrake สดหนึ่งตัวและวัตถุดิบเสริมเป็นอะไรก็ได้ อยากประหยัดมากๆก็ใช้กิ่งไม้เป็นวัตถุดิบเสริมให้หมดเลยก็ได้นะคะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราใส่เนื้อ monster ลงไปมากกว่าหนึ่งชิ้น โดยที่ไม่ใส่กิ่งไม้หรือว่าวัตถุดิบที่กินไม่ได้อื่นๆลงไปด้วยเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาเป็นเมนู monster lasagna แทนสำหรับซุป Mandrake เนี่ยเป็นเมนูประเภทพืชผักที่กินแล้วเพิ่ม เอช พี หนึ่งร้อย point ค่าความหิว หนึ่งร้อยห้าสิบ point และค่าสติ ห้า point เก็บได้นาน หก วัน แต่กินแล้วจะไม่ทำให้ตัวละครหรือว่าสิ่งมีชีวิตรอบๆเนี่ยหลับเหมือนกับตอนกินเปล่าๆแล้วนะคะ ซึ่งก็แปลว่ามันเสียเอฟเฟกต์เฉพาะตัวไปเลยนะ ยังไงเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่ากินดีที่สุดนะ นอกจากว่ากำลังจะอดตายแล้วจริงๆ ต่อมาเนี่ยคือเราสามารถเอาไป craft เป็น pan flute หรือว่าขลุ่ยหลับได้ด้วย Mandrake หนึ่งตัว cut wrist ห้า ชิ้น และเชือก หนึ่ง ชิ้น หลังปลดล็อกผ่านเครื่อง Prestidigitator ขลุ่ยหลับเป็นไอเทมเวทมนต์ใช้งานได้ สิบ ครั้งที่แทบจะเป็นไฟล์บังคับในการ craft หลังจากได้ Mandrake มาเลยก็ได้นะ ไม่น่าจะมีใครกล้าไปกินเล่นๆอยู่แล้วปะเออนะ เมื่อกดใช้เนี่ยจะทำให้สิ่งมีชีวิตใกล้ๆรอบตัวเนี่ยหลับลึกเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ วินาที ยกเว้นสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่หลับไม่ได้อย่างเช่นพวกราชาหมูอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเนี่ยเข้าไปโจมตีระหว่างนี้ก็จะตื่นมาโจมตีเรากลับเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าหลับลึกแบบหลับเป็นตายไปเลย ยังแบบวิ่งเข้าไปใกล้ๆได้โดยที่ไม่ทำให้พวกมันตื่นกันน่ะขลุ่ยหลับนี่คือมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หลักๆที่คนใช้กันมากๆเลยคือ เอาไว้ใช้ตอนสู้บอสนี่แหละ เช่น ระหว่างเตรียมอุปกรณ์ พักเบรกหรือว่าหยุดการใช้ท่าบางอย่างของบอสเป็นต้นสำหรับเคสอื่นๆที่ใช้ได้อีกเนี่ยก็เช่น ใช้ตอนตัดขนควายในตอนเช้าหรือว่าในตอนเย็น ฟาร์มเนื้อกับขนนกรวมกับหมวก Feather Hat ขโมยไข่นก Tallbird หลบหนีจากการตกเป็นเป้าของสัตว์ดุร้ายอะไรแบบนี้ แต่ถ้าจะใช้ให้คุ้มที่สุดเนี่ยควรใช้กับตอนสู้บอสยากๆเนี่ยจะดีกว่านะคะสำหรับขลุ่ยหลับเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจำเป็นต้อง craft อย่างเดียวนะ เพราะว่าในภาค Don't Starve Together เนี่ยจะเกิดให้เราเก็บมาใช้ฟรีแถวรูปปั้นกลอมเมอร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิธีที่นิยมในการ renew ขลุ่ยหลับกลับมาใช้ได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดก็คือการ craft คทาแยกชิ้นส่วนมาใช้กับขลุ่ยหลับที่ใกล้พังแล้วนี่แหละ เราก็จะได้ตัว Mandrake มา craft ใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดเลยละค่ะ แล้วเรื่องสุดท้ายที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันก็คือ แล้ว Mandrake มัน respawn เองใหม่ได้หรือเปล่า คือมันไม่เชิงว่าจะ respawn เองใหม่ได้นะคะ เราเนี่ยต้องทำให้มัน respawn เองสำหรับ Mandrake เองเนี่ยก็เป็น respawnable item ที่สามารถหาใหม่ได้จากการเปิดถุง loot stash หลังจากฆ่าบอสคลอสก็จะเป็นแนวสุ่มกาชานะคะ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เปิดเนี่ยจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นกาชาเนี่ยที่สามารถสุ่มได้ในทุกฤดูหนาวตามการ respawn ของถุง loot stash ยังไงเนี่ยโรสจะแปะตารางเออไอเทมที่มีโอกาสสุ่มได้จากการเปิดถุง loot stash เอาไว้ตรงหน้าจอนี้แล้วกันเนาะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลคร่าวๆของ Mandrake ที่มีเพื่อนๆบางส่วนเนี่ยขอกันเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ